กรณีชาวบ้านที่จังหวัดตาก ที่นั่นมีงานกาชาดรำวงกันอย่างสนุกสนานแต่หมดสนุกเพราะอันเนี้ยฮะ ระเบิดมาครับแล้วกลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น เสียชีวิตไป3หนึ่งในนั้นเป็นเด็กน้อยอายุเพียงแค่14 ขวบ ล่าสุดเนี่ยจับตัวมือปาระเบิดได้แล้วนะฮะที่น่าตกใจคือมือปาระเบิดอายุแค่16 ปีและเป็นคนเมียนมา ที่น่าตกใจเข้าไปอีกคือมีรายงานว่านายคนนี้ เป็นกองกำลังของทหารฝั่งเมียนมาด้วยนะฮะแต่จะเป็นหน่วยไหนเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากัน คุณผู้ชมครับนี่คือ2คน ที่เป็นคนร้ายนะฮะคนหนึ่งเป็นคนเมียนมาเชื้อสายกะเหรี่ยงอีกคนเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงแต่ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนคืองานกาชาดแผ่นดินดอยลอยฟ้าที่อุ้มผางจังหวัดตากประจำปี 67 มีมือมืดปาระเบิดเข้าไป ในที่เกิดเหตุครับพบหลุมระเบิด1หลุมมีชาวบ้านเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ล้มลงไปกองกับพื้นระเนระนาด บางคนตกใจเสียงระเบิดวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต พบคนเจ็บถึง48รายสาหัส5เสียชีวิต3หนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ14ปีที่เสียชีวิตนะครับ เจ้าหน้าที่รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลคิดดูว่าโรงพยาบาลอุ้มผางอ่ะคนล้นโรงพยาบาลเลยนะฮะเพราะว่าคนเจ็บเยอะจริงๆคุณผู้ชม นี่ฮะนี่คือบรรยากาศที่โรงพยาบาลอุ้มผาง จากการสอบสวนทราบว่างานนี้คืองานกาชาดแผ่นดินดอยลอยฟ้าประจำปี 67 จัดขึ้น 8-14 ธันวาคมคือเมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนสุดท้ายวันนี้เป็นวันสุดท้าย ปรากฏชาวบ้านกำลังเต้นรำทำเพลงกันอย่างมีความสุขก็มีคนปาระเบิดเข้ามา หลังเกิดเหตุครับรักษาราชการแทนผู้ว่าจังหวัดตากได้มอบหมายให้นายอำเภออุ้มผางตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเสียหายบริเวณหน้าสภ.อุ้มผางนะครับ ลองไปฟังเสียงนายอำเภออุ้มผางกันหน่อยครับ
ผลจากการกระทำดังกล่าวนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน3รายครับผมได้รับบาดเจ็บสาหัสประมาณ6รายนะครับปานกลางประมาณ22แล้วก็เล็กน้อยอีกประมาณ24รวมแล้วประมาณ50กว่ารายครับเกี่ยวกับรำวงย้อนยุคนะครับคิดว่าในปีหน้าเราคงอาจจะไม่ได้จัดเพราะว่ามันเป็นการล่อแหลมที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือ
โอ้โหนี่คือนายอำเภอบอกว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้จัดเลยนะฮะ เอาขณะที่ตำรวจครับผู้การจังหวัดตากครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องสะเทือนใจอย่างมากตำรวจจับได้แล้วนะครับผู้ก่อเหตุ2คนคนแรกชายชาวเมียนมาเชื้อสายกะเหรี่ยงอายุ16ปีรับสารภาพเป็นคนขว้างระเบิดคนที่2เป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงอายุ17น่าตกใจไหมฮะคนปาระเบิดอายุ16และ ที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นเขาเป็นทหารกองกำลังในฝั่งเมียนมา จะอยู่กลุ่มไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวตรวจสอบต่อแล้วถามว่าทำไมต้องมาปาระเบิดในงานกาชาดที่จังหวัดตาก ไปถูกคู่อริเก่าที่เคยมีเรื่องชกต่อยกันในอดีตแล้วมาเจอกันที่งานกาชาดฮะ แล้วเขม่นกัน ก็เลยปาระเบิดซะเลย แล้วดูสิฮะ ไปถูกลูกหลงใครก็ไม่รู้คนบริสุทธิ์บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แล้วระเบิดที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นระเบิดสังหารรุ่น M2K ใช้ที่เมียนมาอีกโอ้โห อ้าวตอนนี้ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุดำเนินคดีต่อไป เรื่องนี้เราไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การสร้างสถานการณ์ความรุนแรงระหว่างประเทศเพราะจุดนั้นเนี่ยเป็นเส้นทางส่งออกสินค้าไปยังเมียนมา แล้วแน่นอนนะฮะว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็อยากได้สินค้าไทยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่มีความน่ากังวลใจในเรื่องนี้คาดว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นมากกว่านะครับ ขณะที่นายกแพทองธารครับบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้สั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานความมั่นคงให้เร่งดูแลคนเจ็บและเสียชีวิตกำชับ เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลการจัดงานเทศกาลในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของพี่น้องประชาชนนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ